ไปเลยพี่น้อง เข้าในเมืองมื้อนี้พี่น้อง เอาไปหาหยัง ซาเล้ง แวะปั๊มก่อนพี่น้อง แวะปั๊มก่อน น้ำมันรถจะหมดแล้ว
เติมน้ำมัน น้ำมันคนก็อยากเบิด น้ำมันรถก็อยากเบิด ฮอดปั๊มแล้ว
<laughs>
บ่มีขาค้ำ ขาค้ำเหี่ย
เอา 15 เลย
ไปเบิ่งหน้าเพิ่นแหน่ เออ
เติมน้ำมันพี่น้อง
มาฝากก่อน
ไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำมันแล้วเลยพี่น้อง ไปลองต่อ แวะพวกสาวๆ
แวะบ่วะ
พวกสาวๆ
แวะบ่วะ ศึกษา รถไปใส่เบิดแล้ววะ มันจะสั่นวะ อยู่ได้ค่ากระดาษอยู่นะ
มาจังเลย พาเจอแม่อันสาวก่อน พาเบา
อันนี้เป็นบ้านใช่ไหมนี่วะ บอกเพิ่นแหน่
บ้าน ฮอดบ้านโนนชมพูเนาะ หาซื้อซาเล้ง
ครับ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ไปพบไปพบกันอยู่อันหลังซื้อรถพี่น้อง
เออ สิไปเอารถซาเล้งเพิ่นว่า อันสีนี้ได้
ใกล้แล้วพี่น้อง สิฮอดแล้ว จุดนัดพบพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้สั่งไว้นะพี่น้อง สิมาเบิ่งมาซื้อ จักมันสิมีหรือบ่มี
ซื้อเอาเลยเขาก็ได้ บ่ได้สั่งไว้
ขี่รถเลาะซื่อ
เอาเลาะเล่นเหรอ
ชมวิว
ว่าแล้วเนี่ย นี่บ่ โอ้ย มีอยู่ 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 มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ ให้เขาสิขายให้ เออ ลงรถเนาะ เป็นซาเล้งแม่นรถ โอ้ แจ่มเด้อ สีขาวด้วย
ครับ ตามทะเบียน ครับ มีขาขับ
นั่ง อิง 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 อิงแม่ก่อน รถขาข้ามเฮียรถว่า
ขาขับเฮียแล้ว มันมาเบิ่ง ฮะ มาเบิ่งซาเล้ง เมื่อยแล้ว งามไปเลย เฮ็ดแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วแล้ว
คันหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ
3,500
3,500 เหรอ
แล้วก็
3,500
3,500 โอ้ 3,500 บาท
ก็ปูเอง
คือปูเอง ไม่มีเท่านี้ว่า 3,500
นี่ไง
3,500 เพิ่นว่า
เอาสาวยังไปปูบัดนี้
โอ้ ก็แป้งยังก็ได้
เอาเจ้า เจ้ามาเจ้าจอด
ปูให้
เอาปูเล็กนี่
เล็ก เล็ก
เออ เอามาปูให้ก็ได้สินะ เออ ปูให้แน่ จะเอามาหนึ่ง เออ
เป็น 3,700 เออ โถ 3,700
เล็กส่ำนี้แล้วเนาะ
เล็กส่ำนั้นบ่
เออ ว่าเขาถามว่าเล็กอันส่ำนี้บ่ปูนะ
ไม่จะมาส่ำนั้นก็เอา เสีย เอาหน่อยกว่านี้ก็ได้
เออ เออ
เอาส่ำใดซะ
แล้วแต่สาบตัวมันงามแล้ว เห็ดเลย
เอาปูเลยบ่
ปูเลย
3,700
3,700 เออ
ปูที่ปูห้านี่
เอาส่ำนี้ เอาส่ำนี้ก็ได้เนาะ
เออ ส่ำนั้นก็ได้
เบิ่งเทิงบ่
ซื้อเลย
ครับ เออ ส่ำนี้แหละ ห่างส่ำนี้
เออ
เออ ได้ ได้ ได้ส่ำนั้นเนาะ
ได้ ได้ส่ำนั้นแหละ โอเค โอเค
โอเค
คันไหน คันไหน
ฮะ
เอาคันไหน
ซับใส่คัน เออ
ก็นี่
อันนี้นี่ เออ มันคือกันหมดเหรอติ
คืออยู่แล้ว
ในคันคือกัน เอาคันนี้ก็ได้
คันนี้แหละ มันแจ่มดี
แจ่มดี
แล้ว
อ้าว อ่ะพี่น้อง
คักอยู่
ขี่เลาะอันเมืองปากซองนะ มื้อนี้คันแรก
<laughs> พอละวะ เอาพักซะก่อน พอแล้วก็พักก่อน พักก่อน
มาถ่าเอาซาเล้งพี่น้อง มาซื้อซาเล้งหัก สร้างเฮ็ดยังบ่ทันแล้ว เผาเอาพี่น้อง มานั่งเผาเอา ถ่าเพิ่นยังจอดเสริมเหล็กอีก มันห่าง เพิ่นเสริมให้ใหม่ ซาเล้งใหม่พี่น้อง เหลื่อมตาเพิ่นจอดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นจอดอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเติบได้เพิ่นว่า ก็เลยถ่าไปอีก บาดนี้เฮาสิตัดไปใส่หม้อจอดใส่กับรถเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หาก็จอดใส่กับรถ ใกล้สิสำเร็จแล้ว จนค่ำพี่น้อง ຊິສຳເລັດແລ້ວເດີບາດນີ້ເດີ ອ້າຍຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ ຊິໄດ້ລອງລົດໃໝ່ລະ ສາເລັງໃໝ່ ບໍ່ແມ່ນລົດໃໝ່. <laughs> ລົດເກົ່າຫາກສາເລັງໃໝ່.
ຕັດເສື້ອມັນໃສ່.
ບາດນີ້ຊິຕັດໄປຕອນຊິເມືອແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວ
ແລ້ວ ແລ້ວ ແລ້ວ
ພ້ອມເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້ ແລ້ວແລ້ວ. ໂອ້ ບ່າວໄທບ້ານກຽມແລ້ວ ກຽມຊິອອກລົດແລ້ວ ບ່າວໄທບ້ານ ໄປໄດ້ເມືອບາດ.
ຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເມືອແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຢ່າຕົ້ນຄຸມເລີຍກວ່າ <laughs> ເມືອແລ້ວບາດນີ້. ກ້ອງມັນຢາກຕິ່ງແດ່ ເພາະວ່າມັນສະເທືອນ. ໂອ້ຍ ມາຮອດໂນນຊົມພູແລ້ວ ຄືຢາກມືດວ່າປ້າກັນວະ. ຮອດໂນນຊົມພູແລ້ວບາດນີ້. ລອງສາເລັງໃໝ່
ລອງສາເລັງໃໝ່ ຊົມວິວ ຊົມບັນຍາກາດພ້ອມ
ແນມທາງນຳເດີ ລະວັງລົງຄອງ. ລອງອັດອັນນີ້ກ່ອນ ລອງອັດອັນນີ້ ເຈົ້າລົງບໍ່ມາເໝືອນກັນ. ຮ້ານນ້ອຍ ຂາຍເຄື່ອງ. ຂາຍເຄື່ອງວ່າ ໃຫ້ຜູ້ສາວນວດໃຫ້ ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ. ມາເດີ ມາເດີ ຂີ່ສະເລັງກັນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ບໍ່ແມ່ນຜູ້ສາວບໍ່ຢາກຂ້າງໆ ນີ້ ຜູ້ສາວຄືຢາກກັບບ້ານ.
<laughs> ซุปแดงจะมาอีก ດຽວອາຍ ເບິ່ງຜູ້ສາວຢູ່ນີ້ບໍ່ຈັກ. ດຽວຊິຫາຜູ້ສາວ. ຜູ້ສາວກິນສົ້ມບໍ່? ສົ້ມໄປກິນຫຍັງວະ? ແມ່ນີ້ ຄົນກໍ ສາມຄົນເຂົານັ່ງກິນສົ້ມບໍ່ວະ? ບໍ່ໄດ້ຍິນກັນເນາະ. ຫວານມັນລົມແຮງອີກແລ້ວ. ລອງເບິ່ງບໍ່? ອັດແລ້ວ ລອງເບິ່ງ. ອັດລຳໂພງໄວ້ເນາະ ອັດລຳໂພງໄວ້ກ່ອນ. ໂອ້ ສາວສາມຄົນ ຜູ້ສາວແກ້ມ. ມື້ໜ້າຊວນບໍ່ໄດ້ມາ ມາກ່ອນ. <laughs> ຢາກເວັນແລ້ວມັນຢາກເຫັນ. ຍາມຄືນໄປຂາວໄປນະ. ໃຜໂທມາຫາວະ? ໄປຕໍ່ ໄປຕໍ່ ຊິຮອດໜອງລະຂຽນແລ້ວແຫຼະ. ບໍ່ຮອດແລ້ວ ຊິຮອດທາງແວ່ ຊິຮອດທາງແວ່. ລືມ ລືມ ລືມ. ອັດນີ້ກໍລອງເບິ່ງໄວ້ກ່ອນ ອັດລຳໂພງໄວ້ກ່ອນ ຈະລົງ. ຮອດທາງແວ່ແລ້ວນີ້.
ທາງມີປ່າ
ທາງບ້ານເຮົາເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ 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 ພຸ້ນນະທາງນະ ມັນກໍຊິສັ່ນແລ້ວເດ້ນີ້ທາງ.
ອັນກະໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປຮອດ ໄປຖ້າກັນຢູ່ເຮືອນບາດນີ້ໄປ ທາງມືດຫຼາຍ.
ພຸ້ນລະ ໄປພຸ້ນລະ ບາຍບາຍ. ມາແລ້ວ ບັດປ້າງົວກັນພຸ້ນລະ.
ງົວກັນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້
ຕົວງົວເຂົາເຈົ້າຫຼາຍເລີຍວ່າ. ຜູ້ກາຍໄປກ່ອນກໍມີຜູ້. ເອົາ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ. ລາຄລິບແນ່ ດຽວວິດຄົມກ່ອນວ່າ.
ຮອດບ້ານແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຮອດບ້ານແລ້ວ ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ທາງກໍຂີ້ຮ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດນີ້ ຄລິບເຮົາຂໍຝາກສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເພິ່ນຊິຈົບ ເພິ່ນຝາກ
ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ
ກົດໄລກົດແຊພ້ອມ
ກົດໄລກົດແຊ
ກົດໜຶ່ງໄລໜຶ່ງແຊ ບໍ່ເອົາສອງເດ້.
ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ
ຂອບໃຈ ບາຍບາຍ
ໄປເດີ.